พี่น้องเอ้ยมาชมวิวค่ะเบิ่ง ฝนสิตก ฝนตกฝนตก ตกพาพี่น้องมาลกหญ้าพริก พริกก็เป็นเพลี้ย พริกก็ได้เป็นเพลี้ย สิกินบ่บู่หน่วยก็ได้สิพาส่วนใส่ถุงเนาะค่ะเนาะ สิเอาไปปลูกบ้าน เอ้ยมีแต่เพลี้ยไปได้เลย แหมเพลี้ยเต็มเบิดเลย เพลี้ยเต็มเบิดค่ะ เป็นเพลี้ยใบขาวแม่ขาวอักหลากเลย เป็นเพลี้ยใบขาวเบิ่งเพลี้ยขาว โอ้ผักก็เด็ด เพลี้ยเพลี้ยเป็นเพลี้ย ขาวอากหลาก งามคักเนาะค่ะ พริกงามค่ะงามเนี่ย อุ้ย ถือฝนงามค่ะ เพลี้ย หน่วย ขาวอากลาก ขาวอากลาก อันนี้กำลังงามเลย กำลังงามเลยเนาะค่ะ อันใดก็กำลังงามทุกอย่างทุกแนวเลย เออ ว้า งามคักงามเนี่ย สิเลยลกไปปลูกบ้านนี่แหละจักต้น ลกไปปลูกบ้านจักต้นเนาะค่ะเนาะ แต่สะออนมันงามได้สิมาดกเดี๋ยวฝนตกใส่รอบนี้เดี๋ยวสิมาถอนใส่ถุงยางไว้ เออถ้าฝนตกเปียกๆเลยมาถอนใส่ถุงยางแม่บิดเพีย สิไปฉีดยาตื้มอีกกัน โอ้โห มันเป็นใบโลนตัวนี้ เพียนี่จับใบมันสิโลน แหม ฉีดยาแก่ๆเนาะ โอ้ขาวจุนพูนเลย แต่ขาวจุนพูน เป็นเพียย่างผักเลยตัวนี้ โอ้เป็นเพียเป็นเพีย เพียเป็นเพีย ขาวจุนพูนเลย เขาเอิ้นเพียหยังล่ะ โอ้ เขาเอิ้นเพียอีหยังเลยเต็มเลย เพียหยังก็จะ หายามาฉีดไว้ ถ้ามันตายไปจะกินโดนๆ อืม โอ้ เพลี้ยหลายคัก หลายคักหลายแน่ อือฮึ เก็บสิเบิดเลย อันในกล่องหมู่นี้ก็สิมาเก็บออกเบิดเด้อ ของสิมาเก็บถิ้มเบิดเด้อของ เก็บอันใดเอา คัดเอาแต่ส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาไป ไปฮอดพู้นแล้วมันบ่ได้เก็บมาใช้นี่ดอก อันใดดอก เออ แล้วเบิ่งผักกะเพรากำลังงามค่ะ เดี๋ยวสิเอาปีบเผาเฮ็ดถ่าน เดี๋ยวปีบ เห็นอันลุงสวยเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านน่ะ เอาปีบเฮ็ดเอาแหม สองถังขาวไว้นี่แล้วสิเอามาคัดออก เสื้อผงเสื้อผ้าก็ทำงานออกเบิด อ่า ถ้าพี่ไปพ้ออั่นเขานั่นอยู่ร้านค้าบอกมันบ่เอาถังน้ำ ถังเหล้า เอาไปไปถังเหล้าเพิ่น เออ บอกเพิ่นมาเอา ถ้าบ่มาก็สิได้เอาไปขาย เดี๋ยวเทียน อันนี้มันก็แห้งอยู่ เดี๋ยวสิเอามาเผามัน ฝนตก ฝนตกแดดออก น้อยหน่ากำลังฟื้น แม่ เจ้าของบ่ได้กินเจ้าของไปก่อนบัดนี้ แต่ว่าอั่นเป็นหน่วยออกมาก็คือสิบ่มีนวลดอกคือ หน่วยแก่นแก่น มันเป็นเพลี้ยเบิด เป็นเพลี้ยเบิดเลยบ่ได้กินดอกคือ อันหมู่หยังเล็กน้อยๆ หมู่นี้ก็คัดใส่ตั้งถุงยางต่างหากว่าตะปูคอนกรีตก็ได้ เก็บเกล็ดแล้วก็ใส่ต่างหาก เก็บใส่ต่างหาก ตะปูอันเก่าก็เก็บไว้ค่ะได้ไปเฮ็ดเถียงนา เฮ็ดบ่ได้ก็ห่อใส่ต่างหากมันขายได้อยู่ ไปขายของห้างอยู่บ้านของห้างบักหลายไปสิเอารถไปขาย เอารถใส่ของห้างไปขาย อยู่บ้านว่าแม่น ขวดน้ำในรถ ในถุงกระสจักกระสอบแล้วบุอยู่บ้าน เพราะว่าซื้อน้ำกินเด้บัดนี้บ่ได้กินน้ำโอ่งซื้อน้ำถัง ซื้อน้ำแพ็กนี่ ตัวนี้ ทั้งนั้นแหละตะปูน้อยก็เก็บใส่อันน้อย ใส่ถุงมาเก็บใส่ไว้ ไปใส่ไปซื้อตะปูไว้นำอยู่ บรรยากาศบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ ตกยุงก็หลายพอยุง ตกยุงไปยุงไป อันสายพานอันที่อันนี้มันมีขายบ่ล่ะอยู่บ้านเราที่ร้านน่าจะมีเนาะ อันนี้ก็เก็บออกไว้ใส่ถุงไว้ต่างหากไว้แต่ขายรถมุงงอน ขายได้กิโลหนึ่งอะสี่ห้าบาทอยู่ ฝนตกลงมาสิมาเอาอันนี้ใส่ ถุงยางไว้ ต้นพุทรานี่ต้นหนึ่ง พุทรานี่ต้นหนึ่งสิเอาไปไว้ถ้า สิเอาไว้ถ้าไปปลูกบ้าน จะไปปลูกบ้านเลยค่ะอันกินหน่วยมัน เอาไปกินลูกกินหน่วยมันเนาะค่ะ มันก็เป็นตาได้กินหน่วยบ่นี่ อ่าอีหยังก็บัก นมสด พุทรานมสดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละสิเอาไปปลูกมันกำลังขึ้นงามเลย เห็นบ่น่ะกำลังงามเลย พุทรานมสด พุทรานมสดเอาไป จะได้เอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ